สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับ ช่องกุรุคุ ชาแนล อีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเอาต่อครับ แล้วก็ไปเอาต่อหัวเสือ ไปกันเลยครับ ไปครับวันนี้ พาจะพา ไปเอาต่อ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งหมองเอาเลยครับวันนี้ นี่ก็คือทางเราจะไปเอา เอาต่อครับพี่น้อง ครับตอนนี้เราก็สิใกล้สิฮอดแล้วครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ อุปกรณ์เราก็สิมี นี่ครับ อันนี้เป็น สำลีพันใส่กับไม้แล้วก็ สูบน้ำมันอันหนึ่งครับ นี่ก็ บริสุบอันหนึ่งครับ เอาไว้เปลี่ยนครับ นี่สำลี มีถุง อันนี้เราเอาไว้ไปใส่ มีกรรไกรตัดครับ ไปครับพี่น้องอันนี้ ไป พาพี่น้องไปเอาต่อครับ ไปเบิ่งกันครับบัดนี้ มาครับ ตอนนี้เขาก็มา
ผมไปอยู่ทางพุ่นเห็น
ใกล้สิฮอดแล้วครับบัดนี้
อืม คือหกแท้บัดนี้
มันก็อยู่ในนี้แหล้วพี่น้องแต่มันหกครับ สำลีที่เราเตรียมมาครับ
ดวมบ่
มาเบิ่งกันครับวันนี้ ว่า เราสิเอาได้หรือบ่ มันอยาก หกจังหน่อยครับ อยู่ในป่านี่มันอยากหกจังหน่อยครับ ติดตามลุ้นกันครับ
มีอะไรเนี่ย
ต้องใส่วิชาจังหน่อยครับ ป่ามันหก ถึงนี่
อยู่ประมาณ
อ่าครับลุ้นกันครับวันนี้ กรรไกรไปตัด ปลางาไม้ออกครับวันนี้ มาครับมาติดตาม ลุ้นกันครับวันนี้ มาเบิ่งกันว่ามันสิ หังน้อยหังใหญ่ส่ำใด ทางพี่เดบุตันนี่
คือกัน
นะ
ยังไง ไอ้ ยืนทางคุณไหม
นี่ครับตัวนี้เขาก็ ตัด
ดูกูจ้ะ
ปลาออก ได้แล้วครับหังก็ใหญ่อยู่ครับนี่ครับ เบิ่งนะครับหังมันก็ใหญ่อยู่ครับ ครับอันนี้เขาก็ได้มาแล้วเอาใส่ถุงเรียบร้อยครับ ครับผมตัวนี้เขาก็ เอามา ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ เอา ใส่ไว้ เรียบร้อยครับ ผมบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่ง ขั้นตอนนะครับ หังตอนตัดหังมันแตกครับ มันถ่าย นานบ่ได้ครับหังมันแตกเราก็ต้องเฝ้าเฮ็ดครับ ครับผมสำหรับไอ้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ